ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าตอนนี้คุณหมอสุนิลไม่เรียก เอฟ ซี แล้ว คุณหมอเรียกว่า Family Club ของคุณหมอสุนิลของ Superdoc วันนี้เนี่ยนะครับ คุณหมอสุนิลอยู่เกาะสมุย คุณหมอสุนิลมีความสุขมาก คุณหมอสุนิลอยู่กับภรรยาและมีความสุขมากที่สุด แล้วก็มีดารานั่งอยู่ข้างๆกับภรรยาคุณหมอสุนิลนะครับ แต่คุณหมอสุนิลไม่บอกว่าเป็นใครนะครับ แล้วก็คุณหมอเนี่ยมีความสุขที่สุดในชีวิตในการที่อยู่เกาะสมุย คุณหมอก็เปิดแชมเปญคราวนี้ไอ้ปกติเราจะเปิดขวดโซดา มันก็ต้องมีที่เปิดขวดโซดา เราจะเปิดอะไรมันก็ต้องมีที่เปิด เปิดไวน์ก็มีที่เปิด แต่ไม่เคยใครที่ในโลกที่จะคิดที่เปิดแชมเปญ คุณหมอสุนิลก็เลยคิดที่เปิดแชมเปญ คุณหมอสุนิลเลยคิดทำนาฬิกา Superdoc ขึ้นมานะครับ ซึ่งบริษัทโรเล็กซ์หรือบริษัทปาเต้ฟิลิปเนี่ยเขาสะดุ้งหมดเลยว่านาฬิกาที่คุณหมอสุนิลซื้อมาเนี่ยสามารถเอาเปิดแชมเปญได้ แอปเปิลนี่นะครับ นาฬิกา Superdoc มีข้อดีอะไร สามารถใช้เปิดแชมเปญได้ นาฬิกา Superdoc มีข้อดีอะไร ใช้เปิดแชมเปญได้ นาฬิกา Superdoc มีข้อดีอะไร ใช้เปิดแชมเปญได้ นาฬิกา Superdoc มีข้อดีอะไร ใช้เปิดแชมเปญได้ นาฬิกา Superdoc มีข้อดีอะไร ใช้เปิดแชมเปญได้ กูก็พูดซ้ำไปซ้ำมา แต่สิ่งหนึ่งที่คุณหมอสุนิลบอกทุกคนว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี คุณหมอสุนิลดื่มแค่วันละสองแก้ว ไม่ใช่วันละสองแก้ว อาทิตย์ละสองแก้ว แต่ถ้าคุณหมอสุนิลอยู่ holiday คุณหมอสุนิลดื่มวันละสองแก้วนะครับ ที่เหลือคุณหมอสุนิลเป็นเด็กดี คุณหมอสุนิลก็จะจะนวดเท้าให้ภรรยาทั้งวัน นวดหลังให้ภรรยาทั้งวัน นวดหัวให้ภรรยาทั้งวัน แล้วก็บางทีก็จะบีบคอแม่มัน เฮ้ยไม่ได้ บีบไม่ได้ บีบไม่ได้ คุณหมอสุนิลสนุกสนุกนะครับ ใครอยากจะได้นาฬิกา Superdoc นะครับ ก็ติดต่อที่ไหน ไลน์ ไอ ดี at superdoc นะครับ น้องไอซ์คอยตอบอยู่ตรงนั้น ติดต่อไปเลยนะครับ สนนราคาก็ไม่บอกโย่